สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ EP 57 คำด่าของคนเหนือ บะวอก ใช้ด่าผู้ชายโดยรู้สึกโกรธและเกลียดมาก เช่น บะวอกนี่พอ บะวอกมึงเฮ้ย อีวอก ใช้ด่าผู้หญิงที่เราโกรธและเกลียดเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น อีวอกนี่พอ อีวอกมึงเฮ้ย ป่อคิงก้า แปลว่า พ่อเธอเหรอ แม่คิงก้า แปลว่า แม่เธอเหรอ บะง่าวเฮ้ย แปลว่า ไอ้โง่เอ้ย สักกำบอ แปลว่า ดวลกันสักหน่อยไหม เป็นการท้าต่อยค่ะ ง่าวใบ้ง่าวง่าว แปลว่า ทำไมถึงโง่ขนาดนี้ ซับปะลี่อิ แปลว่า คนโลเลไม่น่าเชื่อถือ บะห่ายอก แปลว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย สลิดยังวอก แปลว่า แรดดัดจริต หน้าลืมตาลอก แปลว่า เล่นหน้าเล่นตายั่วโมโห หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า